วันนี้เราจะไปล่าท้าผีที่ไหนครับ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเราเข้า
กูไม่ล่าแล้วนี่กูล่าตัวเองดีกว่า
แล้วถ้าเราเข้าไปกลางป่า
<laughs> ล่าล่าต้มยำแล้ววันนี้
ล่าต้มยำดีกว่ากู
อะไรหยาบคายมากมายนะ
เออ
ความเชื่อคนก็
เอาอันนี้อีกด้วยฮะ
อันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ยหน้าเซเว่น
ก็นี่ไงเสบียงไง
ระเบียงครับเพราะว่าดึกวันนี้คงไม่กล้ากันออกมาแล้วครับ
อืม
ดูสภาพถนนแล้ว
มืดเหลือเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายถนนให้ดูนะครับว่าสภาพที่เราเจอวันนี้เป็นยังไง
แค่นี้ก็พอมั้ง เค เอฟ ซี นั่งกินเหรอวะหรือมึง
เอาเปล่า ไม่มันจะหิวกันหรือเปล่า
ป๊อปไปแล้ว
จะเอาไหมล่ะ
ไก่เผ็ด
เอาป่ะ อ่ะเดี๋ยวใส่รถก่อน
ต้องหากับแกมเพิ่ม ดูที่มันเป็นชุดเนี่ย มันมีเป็นเซตอ่ะ
นี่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 
โอ้ยอย่างนี้ก็ก็ดีนะร้อยสี่เก้า
เออ เราไปเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน
เอาเลย
ปิดยัง เอาหมดเลยเอาหมดเลย
อ๋อเอาวิงแซบวิงแซบก็ได้ ทั้งหมดเหรอฮะในตู้ อ๋อ เบอร์เกอร์
เราเอาช้อนกับส้อมไปอย่างคนละชุดเดียว
อ๋อเอาไม่มี
ใช้
เออลืมซื้อจาน
กระดูกสองวิงแซบ
ก็นี่ไงเขามี
ที่เหลือเบอร์เกอร์เนี่ยจริงๆต้องประกบขนมปังใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อจริงๆไม่เอาไม่เอาเอาแค่แบบวิงแซบไม่มีกระดูก
เล็กเล็ก ซื้อจานซื้อช้อนไปชุด
มาดึกนะครับ ร้านกำลังจะปิดแต่เราก็ได้ กราบกราบกราบน้องเขาหรือยัง <laughs> ที่กรุณา
หนึ่งร้อยสิบแปด
เออโทษนะครับช้อนช้อนกับจานนี่ขาย
ช้อนกับจาน
ขอขอ
อ่ะแล้วแล้วไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
จานเออลืม
ใช่ค่ะ อ่าเห็นเหลือไงนึกว่าเหลือเลยฝากให้
ขอบคุณครับ <laughs> ไปไปกลับกลับกลับ เราเรียกของไม่ได้คุณภาพ รอทิ้ง ทิ้งใส่กับพ่อหำก็ได้มั้ง <laughs> งั้นนอนเลยกลับไปนี่นอนเลยไม่มีแบ็คพี่ผีมาเนี่ยเอาตรงๆเลย ไม่มีแล้วอะ
ไม่แน่กว่าจะกึ่มๆหน่อยมันจะได้แบบ
ก็คงไม่ไปการก็ตัดไปเลยก็นอนไปถึงน่าจะ
ดูดิไม่เงียบเลย
กว่าเขาจะไล่แค่นั้นแหละ
ฮะ
ขนาดนั้น
เขาออกมันต้องออกก่อนเที่ยงอยู่แล้ว
ก็นั่นแหละ
เออก็ยังไงเที่ยงก็สั่ง
ขับกลางคืนนี่คือครั้งแรกเลยเหรอกลางคืนที่อยู่ต่างจังหวัด
ขับก็คือกูขับบ่อยนะใน
ในเมือง
แต่ในเมืองขับบ่อยแต่ถ้าในต่างจังหวัดเนี่ยครั้งแรก
มันขับในเมืองไงมันสว่าง
อ๋อ นี่ยัง
คือต่างจังหวัดอ่ะมันเคยขับนะแต่มันไม่เคยเจอแบบเนี้ย
ไปนะครับงาน
โอ้สุดยอดครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวไปนู่นดีกว่าเดี๋ยวคุยที่นู่นแม่งมืด
ได้เยอะแยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึง
ขนาดตรงนี้ยังมืดเลยแล้วทุกที่พักจะมืดขนาดไหนอะ
ที่พักค่อยว่ากัน
อืม
โอ้ยโคตรหลอนน่ะ
ก็อย่างเงี้ย
อืม
มันไม่มีไฟอยู่แล้วตรงนั้นอ่ะ
ไอ้ประสบการณ์ใหม่อ๋อ
วันนี้เราจะไปล่าท้าผีที่ไหนครับ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเราเข้า
กูไม่ล่าแล้วนี่กูล่าตัวเองดีกว่า
แล้วถ้าเราเข้าไปในกลางป่า
ล่าล่าต้มยำแล้ววันนี้
ล่าต้มยำดีกว่ากู
พูดอะไรหยาบคายมากมายนะ
คิดอย่างนั้นหน้าเมียกูจะยังไงวะ
หน้าเมมใจยังไง
เอาเบอร์จินอะไรเนี่ยชนเผ่าออสเตรเลียเหนือ
เจาะเจาะ
ผมไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
เจาะเรื่อยๆอ่ะ
โอ้มึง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 
โมโห
มึงจะไปสำรวจโลกไกลขนาดนั้นเลยโอ้ย งานแต่งเลยสไตล์แบกิว กินดิบกินดิบ
อยู่แบบอวตาร
จับหมาย่างเลยย่างสด หมาผ่านมาจับย่างสด กูว่ากูแปลกใจทำไมเขาให้น้ำขวดใหญ่จังวะ เพราะว่ากะว่ามึงไม่มีน้ำ
ไม่ปกติมันก็ให้อย่างนี้อยู่แล้ว
เขาจะไม่ให้ขวดใหญ่ขนาดนี้
มันสี่คนไง
เออว่ะ
มันไม่ใช่สองคนไง
เออจะสี่ขวด
ไม่มีอะไรแล้วตอนเนี้ยเข้ามาแม่งก็มืดแล้ว
มีแล้ว
ไอ้ข้างหลังหลับแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยยัง
เด็กรุ่นอยู่
ยังเยี่ยวเหนียวอยู่
สามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ที่อื่น เมื่อกี้มันไปปักหมุดที่ ที่ที่อื่น
เนี่ยกูว่าแล้วใช่มันถึงไม่มันถึงไม่พูดอ่ะ
เออ อ่ะมันกูก็สงสัยแปลกใจว่ามันทางมันเหมือนไม่ใช่ว่ะตอนแรก เหมือนแบบมันน่าจะเลี้ยวได้แล้วอะไรเงี้ย เนี่ยเออพอดีเลยเนี่ยพอดีเปิดมาตรงที่จะเลี้ยวพอดีเลยนะไม่งั้นเลยเลยเนี่ย
เอองั้นเลยนะเนี่ย
ทำไมมันไม่เลี้ยวสักทีวะไม่ให้ตรง
เลี้ยวขวา
ดังเกินอีก
แต่อันนี้คือเข้าทางเดิมเรานะ
เออเอออันไหนวะ
เลี้ยวขวาเนี่ยเนี่ย
นี่ใช่ปะ
ป้ายเนี่ยเออ แต่เราจะไม่ไปตาม navigator นะเราจะเราจะไม่เลี้ยวซ้ายตามมันนะ
สองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เราเลี้ยวขวาแทน
เขื่อนกระเสียว
วันนี้เราจะไปไหนครับ เราเข้าไหนครับ
สองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
หาดกระสายหายกระเสียว
โอ้โห
หาดกระสายหายกระเสียวนะครับ กำลังจะถึงแล้ว
สองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เราสามารถเบาเสียงมันลงได้ไหม
ได้อยู่
เอาแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ
ทางเข้าสวยงามฮะสองข้างทางมีป่า
ไอ้ ทางเขาสวยงามมาก
เลี้ยว
ป่า
เลย
ขวา
ข้าวโพด กับป่ามันเนอะวะ
เออต้นมันต้นมัน
ป่ามันดี
ต้นมัน
ไอ้นั่นไม่กลัวหรอกวัดนี่ดิมึงดูดิ
โอ้ดูเจดีย์ไอ้เหี้ยทางอย่างร้อนนี่คือเดอะช็อคกลางวันนะครับโอ้
เฮ้ย
กลางคืน
โห
กูเข้าใจเลยว่ากะ
กลางคืนต้องกลับมา
นี่นี่กูมาเดอะช็อคปะเนี่ย
เสียวหมายความว่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่มันหัก
เลี้ยวขวา
ขวา
ห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
สายท้ายเขื่อนเนี่ยอ๋อมันอยู่ใกล้ๆกันแล้ว
เดี๋ยวกลางคืนนี้ครับเรา
อยู่ติดกันไง
ห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เราจะมาดูนะครับจะมีใครวิ่งตามรถเราหรือเปล่านะครับ
ไม่ระวังรถระวังรถ
เออเห็นแล้ว
ปากดีเนอะที่ว่าเราแม่งก็ปากดีนะแม่งแบบเออ
เอออย่า
เฉพาะมึงอะคนคนอื่นเขาเงียบเลยมีแต่มึงอะมีแต่มึงอะ
แม่งมาถึงก็ก็แบบท้าทาย
ข้าว
นอน
เนี่ยไม่นอนนะ
เดี๋ยวหล่น
มันไม่มีรถอยู่แล้วไง
เออหล่นข้างทางจริงอะ
ไอ้เหี้ยมันก็ไม่หลบ เฮ้ย
เออบ้านที่นอนมัน
อ่าแล้วก็ไงต่ออ่ะตรงยาว
ก็ตรงไปเดี๋ยวพอมันบอกให้เลี้ยวซ้ายเราไม่เลี้ยวเราเลี้ยวขวาแทนแต่ในนี้มันจะบอกให้เราเลี้ยวซ้ายไม่งั้นเราจะเข้าไปไล่มันเหมือนเดิมเออว่าไป
เออ
เลี้ยว
ทาง
มัน
ซ้าย
อีกเส้นหนึ่งน่าจะง่ายกว่า
ข้าวโพด
เออ
เลี้ยวซ้ายนะ
ซ้ายนี่นะ
ก็ไป
ซ้ายนี่ซ้าย
ซ้าย อ๋อเราไปนี่กิโลนึง
โอ
แล้วก็
ก็ไม่ไกลกัน้มาก
ยแม่งลุกลางเลย
เฮ้ย ใช่เปล่าวะ
โน
อ๋อเราเราควร
ใช่แหละ
อีกเก้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
จะเข้าเส้นนู้นแล้วแหละถ้าเดี๋ยวขาไปขากลับ
เออนี่ไงเขื่อนเออเราก็มาลืมอ่านดู หาดทรายท้ายเขื่อน
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
นี่ยังดีมากลางวันนะโอ้โหถ้ามากลางคืนแบบ
เออ ก็นี่ไงก็ก็เนี่ยก็กูบอกมาให้มาดูโรงแรมก่อน
เข้าได้อย่างว่าบ่ายโมง
ไม่งั้นถ้ามึงมาเส้นนี้นะโอ้โหกะเสียวเลยอ่ะ
อืม
ไปห้างกี่โมง
โอ้โห
เฮีย
แม่งลอง turn
โคตรดิบอะ
ลอง turn จริง
โคตรดิบอะดิบจริงอะ
มากอ่ะ
โอ้โหเฮียดิบมาก
เชียร์โคตร adventure เลยอะ
เฮ้ยมีไฟตลอดตรงนี้
เออตรงนี้ก็
กลายเป็นว่าตรงนี้ไม่น่ากลัว
เออ
ไม่มีไฟไง
ใช่ ว่าตรงนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวมั้ง
น่าจะเป็นชุมชนนะน่าจะมีคนอยู่อะ แล้วเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปขึ้นเนินเมื่อกี้แล้วก็ตรงยาว
อืม
สองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ไอ้เล็กหลับ ชัวร์
ตึงนะ
ตึงตึงตึงมีเรื่องแล้ว
เจออากาศเย็นๆเข้าไปฮะ
ตึง ไปอีกไปอีก
เดี๋ยวถึงก็เห็นป้ายข้างหน้าไง
อันนี้เปล่าวะ
เออ
ไม่
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ยังไม่ใช่อันนี้ถ้าขับรถก็ลงครูไปเลยอะ มันให้จอดรถที่ไหนวะเข้าที่ไหนวะ
เฮ้ยมันมีที่ไหน นี่มันหมดแล้วเนี่ย
นี่ไงมันบอกว่าอยู่ขวามือเนี่ยนี่ไงเนี่ยบ้านไร่เนี่ยตรงเนี้ย
เออลองเข้าเลย
อ่ะไปให้สุดเลย
อ๋อนี่ไงต้องตรงไปมันจะมีทางอีก
โอ้โหแม่ง gps ขาดอ่ะคือตอน
ก็เหมือน
ชีวิตขาดแล้วอะไอชีพหายแล้ว
นี้มันมันไม่มันไม่ถึงอ่ะเพราะว่า
เป็นจอดรถของ
นี่ไงบ้าน
ทาง
คุณ
อยู่ตรงนี้
อ่ะลองลองไปนะออม
คุณจะต้องเดินจากที่
ตรงไปเลย
ตรง
คุณจอด
ตรงไปเลย
ตรงไป
รถไปยังปลาย
ตรงไปแล้วเลี้ยว
แล้วก็ไปตาม
ทางของคุณ
ขวา
ทางอ่ะแล้วก็เลี้ยว
นี่ไงมันยังมีทางไปอยู่เพียงแต่
อืม
gps มันหยุดแค่ตรงนี้
แต่แต่กูว่าไม่มีทางเข้าจริงวะกูมองว่า
มีแต่ป่ามัน
เมื่อก่อนมันมันเป็นพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์มามันมาทางนี้จริงเหรอ
ไม่รู้ไง
ไม่ใช่อ่ะ
แล้ว
ถึงแล้ว
แล้วมันจะมาทางไหนวะ
โอ้โห
ถึงแล้วออม
แล้ว
มึงเห็นบ้านปะ
<laughs> เหี้ยเหี้ยมีแต่อ้อยอ้อยกับมันไอ้สัส
ไม่เห็นเลยอ่ะ เยสเค
เฮ้ย
กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
กลับเลยกลับเลย
สองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เจอป้ายก่อน
ยังยังยัง
ป้ายก่อนต้องมันมีป้ายอยู่ข้างหน้า
นิดนึง นิดนึงอีกนิดนึง
นู่นเปล่าวะ
เออ
เออ
มันมีป้ายอ่ะ
อืมโคตรสรรหาเลยบอลได้ถ่ายปะ
ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ใช่ปะเออเออเออ เดี๋ยวแคปรูปไอ้ตรงทางเข้าทางออกให้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวไป ไปให้เจเขาดู เดี๋ยวบอกโอ้ยออมึง
มาทำไมวะเนี่ย
บ้าไปแล้ว <laughs> โคตรหลอนเลย
มาทำไมกันเนี่ย
บรรยากาศโคตรน่ากลัวเลย
อ่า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 
แม่งเป็นโห
ถึงไม่ถึงครับ
มีบ้านไม้สองชั้นมึงถ่ายดูโอ้โหตอนกลางคืนเนี่ยมะนาวตกทำไงวะเนี่ย
ลงมาเก็บลงมาเก็บ
เก็บ
ตรงไหนวะ
เนี่ยลง
เนี่ยป้ายข้างหน้า
เลี้ยว
นี่เหรอ
เนี่ยขวาลงข้างหน้าเนี่ย
อืมเลี้ยวขวาลง
เมื่อกี้เราโผล่มาจากตรงนี้ไงพรวดขึ้นมานี่
แมลงน่าจะเยอะเลย เปิดไฟ
ยุงใช่ไหม
เออเยอะเปล่าวะ
ทำไมมันไม่อัดดินให้มันแน่นๆวะ
โคตรบู๊เลยขอบอก
กรวดเม็ดเบ้อเร่อ
มีคน ไอ้เจ้านั้นยังอยู่ไหมวะ
อยู่
ไปแล้ว
หนุ่มสาวคู่นั้นอะ
หนุ่มสาวคู่นั้นน่าจะเป็นคนที่นี่เปล่าหรือว่า มันไม่ได้มาพักหรอก
มาถ่ายรูปไปเฉยมั้ง
กูว่าน่าจะเป็นญาติญาติของนี่แหละเขาไม่ได้มาพักหรอกกูไม่กูไม่เห็นรถเขาไง
กระบะ
กระบะนั่นของพี่นี่ไม่ใช่เหรอของพี่เจ้าของ
ไม่ใช่เขามาเขามากระบะสองคนนั้น
อ๋อเหรอ แล้วไม่อยู่แล้ว
หามันจ้องอยู่
เอ๊ะ ตรงไหนวะ
อาจารย์เจนครับอาจารย์เจนมองไปเห็นแล้วไหมครับผมอาจารย์เจนเห็นดวงวิญญาณมากมายอยู่บนน้ำ
โอ้ไปทำอะไรบนน้ำ
เป็นวิญญาณสามสีที่ฆ่าตัวตาย
โอ้โหแต่แม่งก็เงียบสงบจริง
โอ้โหโหดมากเงียบสงบจริงๆ
เฮ้ยได้ได้อยู่
สงบจนน่ากลัว
ไม่มีใครเลยมีมีเราคนเดียวเนี่ยที่มา
เอาตรงนี้แหละเนอะ
ว่าเนี่ยรถเจ้าของมากกว่า
เออเจ้าของ
และสองคนนั้นน่ะว่าน่าจะเป็น
ว้าว
ญาติญาติเขาเนี่ยแหละ
ไป
ลงถึงแล้ว
เออ
สบายใจ
เอาปลดล็อก
สบายใจแล้วไป
ตื่นยังครับพี่
เออ เราถึง ง่วงหายโคตรง่วงเลย
ไม่สอนกินไม่ไหว
ง่วงหรือกึ่ม
เหนื่อยมาก นอนนิดเดียวคืน เอาออมเปิดประตูให้หน่อย
อ่าได้เลย
เอาน้ำลงไปเลยป่ะ
ลงเลย
เออลง
กลับถึงที่พักแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่สี่ทุ่มยัง เดี๋ยวโบกเดี๋ยวโบกน้ำน้ำเปล่ามีค่าไม่ได้ซื้อมา ไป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 เปิดเปิดเปิด
แต่ประธานประธานอะไร
อ่าท่านประธานท่านประธานเนี่ยเรา
ประธานเปิดครับเปิดอ่า
รอคนเปิดอยู่รอคนเปิดอยู่รอคนเปิดอยู่อันนี้อันนี้เล่าใครเล่าใครเนี่ย
ให้
ไว้ไว้
โอ้เราเจ้าบ่าว เอามาให้เรากับมือ
เราจะบ่าว
สมนาคุณ
โคตรเสียวคืนบาปพงพิดานเดี๋ยวแม่งลุมสกรรมแบบเฮ้ยมึงมีของดี
ดูกระทืบ
เปิดเสียของเฮ้ยนี่มันเหมือนไอ้นี่เลยนี่วาม
ลูกแก้วอะ
ก็มีลูกแก้วไงเออ
ก็มันมีลูกแก้วอยู่แล้ว
ไอ้นี่มันเหล้าโทนิกเลยว่ะผสมแบบ เหมือนกับเหล้าป๊อกอ่ะ
นี่ไงมีสไปซ์เอาขอบคุณขอบคุณหน่อยขอบคุณเจ้า
นะ
โอ้ขอบคุณครับ
บ่าวหน่อย
White Walker
ขอบคุณเหล้าครับ
ขอบคุณครับ
อ่าเจ้าบ่าวขอบคุณครับขอบคุณครับเจ้าบ่าวขอบคุณครับ
แก้วแก้วไหนวะแก้ว
นี่ Game of Thrones ด้วยนะครับเราจะมาลองดูไว้เพียวๆกันนะครับเพื่อได้รู้ว่ารสชาติของเหล้าเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอดสุดยอด หมดเลยกูคันไปหมดแดงหมดเลยตัวทั้งตัว
เอา ก่อนนอนสักชนอ่าอวยพรให้บ่าวหน่อย อ่าพูดอะไรปิดท้ายละ
ขอให้เจ้าบ่าววันนี้ครับแต่งงานครับอยู่กินอย่างมีความสุข ร่ำรวยเงินทอง
แค่นี้ โอ้สายกินอย่างเดียวนี่หว่า <laughs> มากินอย่างเดียว
ไม่พูดอะไรดีหรอกไอ้เหี้ยไอ้อบจแล้วพูดโคตรดีแล้วพอสามอย่างนั่นแหละที่เขาบอก
อะไรนะอะไร
แต่ไอ้เรือดำน้ำนี่ไม่ใช่นะ
ยาวยาวอึดอะไรนะ <laughs> ยาวถึงทนอึดอะไรนะ
มันแบบมีมุกไงคนเขาคิด เนี่ยสองแง่สองแง่
อะไรอะไรเอาเอาอย่างเดียวเลยนะไอเชียจำไม่ได้แล้ว
สามคำนะครับ เอาให้พอ
ไปปิดคลิปพอละวันนี้ ขอไปรับประทานก่อนนะครับ